8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 8 9 72 8 10เป็น80 81เป็น88 82เป็น90 90 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120 11 1เป็น11 11 2เป็น22 11 3เป็น33 11 4เป็น44 11 5เป็น55 11 6เป็น66 11 7เป็น77 11 8เป็น88 11 9เป็น99 11 10เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132 1 12 12 2 24 13 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น 144
12 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 7 10เป็น70 71เป็น77 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 9 10เป็น 90 91เป็น 99 92เป็น 108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น 100 10 11เป็น 110 10 12เป็น 120 11 1เป็น 11 11 2เป็น 22 11 3เป็น 33 11 4เป็น 44 11 5เป็น 55 11 6เป็น 66 11 7เป็น 77 11 8เป็น 88 11 9เป็น 99 11 10เป็น 110 10 11 11เป็น 121 11 12เป็น 132 12เป็น 12 1เป็น 12 12 2เป็น 24 12 3เป็น 36 12 4เป็น 48 12 5เป็น 60 12 6เป็น 72 12 7เป็น 84 12 8เป็น 96 12 9เป็น 108 12 10เป็น 120 12 11เป็น 132 12 12เป็น 140
72เป็น 80 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10เป็น 60 61เป็น 66 62เป็น 72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น 70 71เป็น 77 72เป็น 84 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น 80 81เป็น 88 82เป็น 96 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น 90 91เป็น 99 92เป็น 108
2 คูณ 1เป็น 2 2 คูณ 2เป็น 4 2 คูณ 3เป็น 6 2 คูณ 4เป็น 8 2 คูณ 5เป็น 10 2 คูณ 6เป็น 12 2 คูณ 7เป็น 14 2 คูณ 8เป็น 16 2 คูณ 9เป็น 18 2คูณ10เป็น20 2คูณ11เป็น22 2คูณ12เป็น24 3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9 3คูณ4เป็น12 3คูณ5เป็น15 3คูณ6เป็น18 3คูณ7เป็น21 3คูณ8เป็น24 3คูณ9เป็น27 3คูณ10เป็น30 3คูณ11เป็น33 3คูณ12เป็น36 4คูณ1เป็น4 4คูณ2เป็น4คูณ2เป็น8 4คูณ3เป็น12 4คูณ4เป็น16 4คูณ5เป็น20 4คูณ6เป็น24 4คูณ7เป็น28 4คูณ8เป็น32 4คูณ9เป็น36 4คูณ10เป็น40 4คูณ11เป็น44 4คูณ12เป็น48 5คูณ1เป็น5 5คูณ2เป็น10 5คูณ3เป็น15 5คูณ4เป็น20 5คูณ5เป็น25 5คูณ6เป็น30 5คูณ7เป็น35 5คูณ8เป็น40 5คูณ9เป็น45 5คูณ10เป็น50 5คูณ11เป็น55 5คูณ12เป็น60 6คูณ1เป็น6 6คูณ2เป็น12 6คูณ3เป็น18 6คูณ4เป็น24 6คูณ5เป็น30 6คูณ6เป็น36 6คูณ7เป็น42 6คูณ8เป็น48 6คูณ9เป็น54 6คูณ10เป็น60 6คูณ11เป็น66 6คูณ12เป็น72
สามเริ่ม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 25 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 45 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 15 35 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 5 8 45 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 6 4 24 6 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 6 8 48 6 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72